ผีแม่ม่ายของวัดลับ ในหมู่บ้านเล็กๆ บนเกาะสุลาเวสีของอินโดนีเซียมีวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าลึกวัดนี้ชื่อว่า วัดปันกาดา และเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสถานที่ที่มีเรื่องราวของผีแม่ม่าย หรือนางโซเนีย ที่หลอกหลอนและสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน นางโซเนียเคยเป็นหญิงสาวที่มีความงามและมีความมั่งคั่ง เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียง และเป็นที่รักของทุกคนแต่วันหนึ่งสามีของเธอได้เสียชีวิต ในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในวัดปันกาดานางโซเนียเสียใจอย่างมาก และไม่สามารถยอมรับการสูญเสียนี้ได้ หลังจากสามีของเธอเสียชีวิตนางโซเนียตัดสินใจที่จะอยู่ในวัดและเฝ้ารอการกลับมาของสามีเธอไม่ยอมออกจากวัดและคอยจับตาดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ทำให้วิญญาณของเธอถูกกักขังในวัด และกลายเป็นผีแม่ม่ายที่หลอกหลอนผู้คน ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวงชาวบ้าน จะได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงกรีดร้องจากภายในวัดบางคนที่กล้าเข้าไปในวัดบอกว่าเห็นเงาของผู้หญิงในชุดสีดำและรู้สึกถึง